โจ พารวยค่ะปู่
โอ้
ค่ะ
นะ
โทรมาซ่าอยู่ค่ะปู่
โอ้นะ อ๋อก็นี่แหละก็ได้ผู้จะต้องถามว่าเอาเอาว่าไงเก้าสองกับสิบเก้าแล้ว
โอ้เก้าสองกับสิบเก้าติปู่
เออ
เพิ่นเพิ่นย้ำมื้อนี้บ่ค่ะ
เป็นย่ำเมื่อนี้เป็นย่ำเมื่อคืนนี่ละเอากองของว่าไงกองของบอกย้ายไปไปยิบบ้างจริงพอเปิดว่าเขาเต็มกองอยู่อ่อนๆอยู่ว่านั่นกองเขาสองกองเรียกอะไรผู้จะต้อน เก้าสองกับสิบเก้าเจ้าว่าสั่นละว่าเก้าสองกับสิบเก้าว่าสั่นละว่าสิ
ค่ะ ปู่สารคาม เดี๋ยวเด้อค่ะ อ่าเก้าเพิ่นให้อันล่าสุดคือมื้อคืนนี่คือว่าเก้าสองติปู่
เออเก้าสองกับสิบเก้า
เก้าสอง กับสิบเก้าสองโตเท่านี้บ่ค่ะปู่ย้ำ
เออเออสองตัวตัวนี้เป็นอย่างมันขึ้น
โอ้ เก้าสองเก้าเก้าเก้าสอง กระติบข้าวสองกล่องบ่ปู่ ฮัลโหล
แม่นละติดกับเขานี่มันมันมันอยู่น้ำกันหลายๆเนี่ยหลายติดเด้
ค่ะ
ร่วมกันนี่ว่าอยู่คนละสามสิบกองคนละเต็มด้วย บานี้ก็จะว่ากองเขาเราไปหยิบ หยิบว่าสองกองมันน้ำก็มัวหยิบขึ้นมาปุ๊บ บานี้ก็เปิดเขาเต็มกองเรื่องสองกองเนี่ยเต็มมากอง
โอ
ตอนน้อนเยอะ
ค่ะ
เจ้าก็ได้เปิดอยู่ที่ยังไงก็บอกคนหยิบมาน่ะมีโซ่เรื่องนี้เราไปหยิบเอาแค่ของตลาดสารคามเนี่ยแหละหยิบมา
โอ้ค่ะ
เออหยิบมากกว่านี้เกิดว่าได้ก็เลยถามเราตีเท่าไหร่ล่ะเข้าสองกับสิบเก้าระวังเพียง
โอ้ฟันธงมือตอนมื้อนี้เนาะทันอยู่ดอกค่ะปู่เอา เดี๋ยวเด้อแต่ว่าอัดคลิปอาจสิบ่ทันแต่ว่าสิสิเอาลงอยู่ค่ะ อ่า สายแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ ฮัลโหล เอา ปู่สายสายหลุดไปค่ะ
ฮัลโหลสาธุนี่
อันนี้ปู่ให้มาบ่ายสองเนาะค่ะเดี๋ยวก่อนเขียนบ่ายสองก่อน หาหาท่านบ่ทันจั่งใดก็สิว่าไป อ่า
เออ
เก้าสองกับสิบเก้าเนาะค่ะปู่เนาะ
สองพันสิบเก้าแล้วเราให้มันขึ้น
อันนี้อันนี้ก็คือว่าฟันธงมื้อนี้แล้ว โอ้ยปู่ฝันเห็นกบเมื่อคืนนี่แหมเมื่อเช้านี่
เออครับ มันต้องมาหลายสายคนมากถ้าอ่านกับพี่กับนี่จังหวัดพุ่นทางทางภาคใต้
ค่ะ
โอ้ตั้งภาคใต้หลายจังหวัดที่กันนะ
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัด
อันนี้ พอดีว่าสิโทรหาปู่แต่เช้าแล้วล่ะบัดนี้พอดีติดธุระอยู่ ก็เลยว่าอ่ะบ่เป็นหยังดอกก็สิได้รู้ว่าเพิ่นให้ตัวนี้มาเนาะปู่เนาะ
เออตัวนี้ล่ะเพิ่นเพื่อนคนไหนพูดจะต้อนเราว่า กองเขาสองกอง เลยถามว่าตีตัวไหนพูดจะต้อน เข้าสองก็สิบเก้าระวังเดียว
โอ้
กองเขากองกองเก้าว่าว่า
โอ้กองเข้าเข้าแล้วกองเข้า อันงวดก่อนเนี่ยอิหยังก็ปู่สามกล่องแหมงวดก่อนแหม
เขาก็ต้องเข้า คณะอันนั้นเขาสามกองเขาบ่แม่นกองเขาเนี่ยเขากองเลย
เออเข้าสามกล่อง
คนนี้ฮ้อน ไปสามกอง
อันนั้นก็คือออกศูนย์สามไปแล้วเนาะค่ะปู่เนาะงวดที่แล้วเนาะ
โอ้เขา เขาตุนตามมันนี่แล้วว่ากองเขา กองเขาสามคนกองเขาสองกองที่ว่ามีเขาเต็มอยู่ ตอนนี้กองเขาก็หลายแต่ว่าเราไปหยิบมาได้ยังไงหยิบมาเรา หยิบมาเรามาเปิดเบิ่งเขาเต็มว่ากองอยู่ไอ้ทวนทวนเลยถามว่าตัวไหนเราก็จะโดน เก้าสองก็สิบเก้าระวัง
โอ้ยเนาะ
เออนิ่มๆได้เก้าสองเก้าว่า
แต่ว่า แต่เก้าสิบ่เป็นหกดอกเนาะปู่เนาะเบิ่งแล้วเนาะ
เออว่าเป็นหกคือมันต้องเนี่ยสิบเก้ากับเก้าสองมา
เก้า ปู่มันสิเป็นเก้าเก้าอีกอยู่บ่ปู่
มันอ่านหมดเลยอ่ะ ออกออกคลิปก็ก็จะมีเรื่องโง่ต้องของเบิ้งละรวย
ค่ะ ปู่
มันเลย
คันคันมันสิเป็นเก้าเก้าได้บ่
มันเลยของมันเลย
เก้าสอง
เก้าเก้า เก้าเก้าเรา จะตีได้ที่ไหนก็อ่านมันก็เดียว
ค่ะ
เอาตัวนี้ได้มันเน่นที่เก้าสอง
อ๋อสองตัวเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ
มันนี่ก็คือมืออันนี้ก็คือมือฟันธงแล้วแต่ว่าอันนั้นอ่าศูนย์ห้าที่ที่แรกๆกันเพิ่นแนวใดปู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
ศูนย์ห้านี่เรามาห้องศูนย์ห้าห้องว่า นี่กินหาเด้อก็บ่ตรงแล้วลูกกินหาแล้วห้องคนบ่เสียเราเราเราเนี่ยบอกว่าเราเราศูนย์ศูนย์มาครับศูนย์เราขับรถตับมันตับนี่แล้ว
ค่ะ
เลยได้
ก็คือ
ศูนย์ห้านี่แหละศูนย์ห้าได้ที่แรกว่า
คือดังแท้ล่ะ แต่ว่าดังเนาะปู่เนาะเขาจ่ายเครื่องเดียวเด้อปู่
เออมันด้านไหนเราเลยบอกเรื่องกันเรื่องเรื่อง ศูนย์ห้าที่เราบอกจะเรื่องเก้าสองลางเลย
จ้ะ บัดนี้ก็คือมือฟันธงคือมือนี้แล้วเนาะปู่เนาะค่ะเนาะ
ใช่ฟันต้นเงิน
ได้หานาทีได้หานาทีกว่าค่ะปู่ขออีกจักสามนาที ปู่เว้าไปเรื่อยๆแล้วค่ะปู่
เออ เออก็ ว่าว่า ศูนย์ห้านี่ครับ เราก็จับบุ้งละบุ้งเลี้ยงละบุ้งเลี้ยง เป็นหน่วยนึงแต่ว่าบุ้งหน่วยมันมัน ที่หานิ้วระวังที่อ่ะเป็นต้น
หน่วยมนวนมีห้านิ้วก็สิเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์ท่อนตัวเนาะปู่เนาะ
ครับศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าระวังที่ครับเป็นเก้าสอง
ค่ะ
แต่ว่าเก้าศูนย์ห้ากับเก้าสองมันพันพันเมื่อนั้นพันแล้วมันยับ
โอ้ยก็สิเก้าสองท่อนตัวซั่นเก้าสองกับหนึ่งเก้าท่อนตัวเนาะปู่เนาะ เก้าเก้าแล้วแต่เด้อ เอฟ ซี กันสิเอาเก้าเก้าอีกก็ได้เนาะบ่แน่ดิหามันกลับมาอีกเนาะปู่
โอ้
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ มันจะเรื่องกับคุณผู้ชมทอดเนี่ยคือเก้าสองแต่ว่าเก้าสองล่างอย่างเดียวต้องล่างกี่เนี่ย
ล่างอย่างเดียว
เออล่างอย่างเดียวเก้าสอง
ค่ะบ่ต้องกลับบ่ปู่หรือจังไดกลับอยู่บ่
ก็บ่ให้กลับเลย
คันซั่นก็กลับไว้จักหน่อยเนาะ กลับไว้จักหน่อย
แต่ว่า
ของเพิ่นตรงๆ <laughs> กู้กู้จันทรเพิ่นให้เอาตรงๆเด้อค่ะแต่ว่าก็กลับไว้จักหน่อยเนาะหามันอันนั้นเนาะค่ะปู่เนาะ
เอาจังไงแต่ว่าเขาหมายแต่ตรงๆเนี่ยจังทิศตีหนูไว้เรา ฝันแล้วฝันก็มือแรกปุ๊บบาดมือสุดท้ายเราก็ไม่ย้ำทิศตีแล้วว่าเอาทิศตีไปเชียงไว้เชียงไว้ก่อไฟไปเรียกว่าไปเชียงไว้ มาในกันเห็นนี่กันลบผู้เห็นนี่ ออกเนี่ยว่าท่านเอาไปเชียงไว้ก็ต้องไปฟาด
โอ้ อันนี้คือ
เห็นนั่นทิศตีก่อไว้ก็ว่าอ้าวหลวงปู่เห็นแล้วออกแล้วออกทิศตีล่างว่าท่าน
อันนี้คืองวดก่อนแม่นก่อนๆที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะ
ตั้งปีกายนี่ละ
จ้ะ
เราไม่ไม่ถูก
จ้ะ อันนี้แล้วว่าเก้าเก้าสองเนาะค่ะเนาะ
อืม
เก้าสองชัวร์ๆก็เลยว่าบ่ต้องกลับป๊าดเพิ่นคือมั่นใจบ่ต้องกลับโลด แต่งวด
บ่ต้องกลับแล้วเราว่าล่างบ่ต้องกลับ
แต่ว่าส่วนอ่าปกติแล้วให้มาจั่งซี้มีการกลับบ่ค่ะปู่ มันออกกลับมีบ่
บ่เราเราให้มา ที่เราให้มาแค่ให้มา ก็ไม่ได้หน่วยงวดนี่คือ หกสี่กับว่าล่างกับล่างสิบสี่กับว่าล่างกับล่าง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบน ตัวนี้เราไม่ได้ว่าล่างว่าบน
โอ้ค่ะ
เออแต่ว่าตัวอยู่ต้นต้นศาลาก็อยู่นั่นบนนะต้นศาลามันก็เรียกว่า ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยมันนะมันออกบน
อ๋อค่ะ
ป่านนี้เราว่าวัน เมื่อวันกับเขาถามก่อนแล้วมันก็บนมีต้นศาลา
อ๋อเพิ่นว่าบนอยู่เทิงศาลาเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นว่าเก้าสองล่างอยู่ข้างล่างเนาะค่ะปู่
เออ เก้าสองล่างก็ว่า
ค่ะ เอาปู่
เขาสองกองเนาะ
ค่ะ
เขาสองกองเราลงมาล่างล่างเราไปยิบบ้านแล้วเราลงมาไหลล่างแล้วมันก็ว่าเปิดบนเขาห้อนห้อนห้วยห้วยคนแล้ว
ว่าได้กินพร้อมบ่ค่ะปู่
จักผู้ใดหนึ่งไปใช่ไหมก็บ่ฮู้บ่ได้บ่ฮู้เลยว่าผู้ใดหนึ่งจะหยิบมานี่ไม่มีของเขาเลยมีเขาเลยเนี่ย
แต่ว่าครูจันทรเพิ่นได้กินนำบ่ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้กินนะความฝันนี่บ่ได้กินนะแต่ว่าเพิ่นเปิดเบิ่งหอมมวยหวยตายอายออกก็เลยถามว่า
เพิ่น โอ้
เก้าสองล่างตัวว่าซั่นว่า
อุ้ยเอาเอาปู่คันซันอ่าอวยพร เอฟ ซี นะคะปู่สิลงคลิปค่ะ
เออว่าแบบที่ได้แบบที่ของ
โจพารวยค่ะปู่
เออ ความเลยเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อ
ค่ะ
แต่ก็ไอ้นี่ก็พวกเยอะเลยจุดตัวนี้ ตัวไหนตัวไหนตัวแท้อะไรคือเก้าสองล่างกับเก้าหนึ่งเก้าสามตัวได้ก็ได้เก้าหนึ่งเก้า
ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ
เออ ทุกคนทุกคนเจริญครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสวัสดีค่ะ